นะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมา ผัดฉ่าปลาดุกทานนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ซื้อปลาดุกไว้ตั้งแต่นานแล้วเนาะแช่ช่องฟิตไว้ ตั้งแต่เมย์ยัง ก่อนหน้าเมย์ยังไม่เข้าโรงพยาบาลเลย ซื้อไว้หลายอย่างเลยนะคะแช่ช่องฟิตแล้วก็ค่อยๆทยอยมาเริ่มมาหัดทำนะคะมือก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> มันยังชาๆอยู่นะคะข้างฝาเนี่ยก็ค่อยๆทำไปนะคะไม่อยากอยู่เฉยๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็ผัดพริกให้หอมนะคะ กระเทียมนะคะกับพริกขี้หนูจินดานะคะเพื่อนใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้นะคะแต่เมย์ไม่ค่อยเท่าไหร่ทานเผ็ดมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพริก เหลืองพริกแดงนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะด้วยเกลือนะคะเกลือป่นนะคะเช้าแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่น้ำส้มไปด้วยนะคะเพราะมันจะไม่ได้เป็นแบบจะไม่เป็นเมือกขาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ขนาดล้างไหลน้ำนะคะยังมีเลือดอยู่ เราก็ไม่เอาใส่ไปนะคะ เราซื้อที่เขาทำมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ1 กิโล75 บาทนะคะเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลยล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆแต่นี้เราก็จะผัดให้ปลาสุกนะคะ คลุกเคล้ากับพริกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยตอนนี้เมย์ไม่ใส่ปลาตัวโตมากๆเลยค่ะช่วงนี้ วันนั้นมีแต่ปลาชิ้นตัวโตนะคะก็เตรียมไว้แล้วนะคะพริกกับพริกไทยอ่อนกับพริกนี่นะคะ พริกเขาเรียกพริกแดงพริกเหลืองนะคะเอาไว้ใส่เพิ่มนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาไปเหมือนเรารวนปลาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวจะเหยาะน้ำนิดหนึ่งนะคะ กระทะจะได้ไม่แห้งนะคะเพื่อนๆค่ะ เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคั่วให้ปลาสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไม่ให้ติดกระทะนะคะ เรายังไม่คนนะคะเดี๋ยวมันจะคาว ปล่อยให้เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดปลาไปได้ เติมน้ำไปผัดไปจนเดือดแล้วนะคะพอได้ที่มั่งแล้วนะคะเมย์ก็จะใส่พริกไทยเม็ดสดลงไปก่อนนะคะเพราะว่ามันจะสุกยากนะ ก็ซอสปรุงรสนะคะ เราจะใส่เป็นภูเขาทอง ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราใส่น้ำปลารวนไปบ้างแล้วนะคะ น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำมันหอย จะตัดโดนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะตัดโด ใส่เยอะเดี๋ยวก็จะหวานนะคะ ไม่ได้กินผงชูรสนะคะ เราจะใส่เป็นคนอร์หรือรสดีนะคะ กลัวจะเค็มไปนะคะ ก็จะคน ให้นัวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะคะปลาวันนี้ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะใส่ ส่วนผสมที่เหลือใบมะกรูดนะคะ เราซื้อมาเป็นแพ็คเครื่องผัดฉ่านะคะก็มีอย่างละนิดละหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะกระชายนะคะลูกชอบทานกระชายซอยมากเลยก็จะใส่เยอะเลย ซื้อมา2แพ็คเลยนะคะเครื่องผัดฉ่าเพราะว่าปลาดุกเราแบบเป็นกิโลนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นกิโล ก็นี่นะคะพริกสีนะคะพริกสี จะใส่ไป เป็นนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ มันก็จะมีนี่มะเขือพวงนะคะเราก็ใส่หลังๆเพราะว่าจะได้กรอบนะคะเพื่อนๆค่ะล้างทำความสะอาดมะเขือพวง ที่ซื้อมานะคะ เมื่อคืน ทาน กลับจากลพบุรีนะคะก็แวะทานข้าวต้มพอดีทานผัดฉ่าหมูกรอบ <laughs> ลูกชายติดใจเราก็เลยว่าเอ้ยเรามีปลาดุกอยู่นี่นะเราก็มาผัดฉ่าของเราทานมั่งค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะเดี๋ยวรอนิดนึงนะคะให้ผักสุกนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ขอมาชิมรสนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะว่าที่ปรุงไว้เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามะเขือพวงเราจะไม่ผัดเละนะคะเราชอบทานกรอบๆ ได้แล้วพอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะปิดไฟแล้วนะคะนี่นะคะแล้วก็ <laughs> ใบกระเพรานะคะเพื่อนๆค่ะโรยไปเลยนะคะ เพื่อความหอมนะคะน่ารับประทานก็จะปิดไฟก่อนนะคะเมย์จะปิดไฟเลยนะคะเพราะว่ากะเพราโดนความร้อนนิดเดียวก็ได้แล้วนะคะโอเคนะคะผัดฉ่าปลาดุกนะคะกระทะโตๆเลยนะคะมาค่ะมาทานด้วยกันก็มีนะคะ ก็เมนูโปรดนะคะของบ้านเราผัดฉ่าปลาดุกนะคะ มาทานด้วยกันจ้าน่าทานไหมคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปกระขุกกระขักไปหน่อยนะคะคนก็ไม่ค่อยถนัดนะคะเพราะว่านี่นะคะมือข้างนี้แหละ <laughs> ที่มันชานะคะก็อยากอยู่เฉยนะคะเราก็ทำของเราไปเท่าที่เราทำได้นะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ